สวัสดีค่ะทุกคน Salut salut <laughs> ได้ยินกันไหมคะเอาวันนี้พามาเดินป่านะคะ เราเดินป่าเพื่อสุขภาพกันนะคะแถวแถวไซยักนะคะถึงที่ที่เราชอบมานะคะไซยักกีฮะนะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะ ดอกไม้กำลังบานสวยมากนะคะ มุมนี้สวยมากๆเลย ชิง ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาได้สักพักแล้วนะ เวลามาเดินป่านะคะสำหรับมือใหม่นะก็แนะนำให้ใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ไม้ค้ำยันเขาเรียกว่าบาตงนะคะเลยบาตงนะมันก็คือ ไม้พยุงนะคะเวลาที่เราเดินในทางชันนะคะ เราจะใช้ไม้ตัวนี้แหละนะคะในการพยุงตัวเรา ขึ้นไปหรือว่าเราเดินลงทางชันนะคะไอ้ตัวเนี้ยไม้เนี่ยนะคะมันช่วยเราได้เยอะเลยนะคะก็อยากจะแนะนำถ้าใครที่ มาเที่ยวฝรั่งเศสนะคะถ้าคุณเดินที่ในเมืองมันไม่มีอะไรหรอก <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาเยี่ยมเยียนมาเยี่ยมแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาเที่ยวต่างจังหวัดชนบทอารากัมปานแบบนี้นะแล้วมีโอกาสได้มาเดินป่านะคะก็แนะนำนะรองเท้านะคะเป็นรองเท้าแบบดีนะคะรองเท้าที่สำหรับเดินป่าโดยตรงมันจะดีมากนะคะ เพราะว่าบางพื้นที่หุย <laughs> มีโดดร่มข้างบนนู่น มองเห็นกันไหมนู่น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 โดดร่ม <laughs> แล้วก็แบบว่ารองเท้าอย่างดีนะคะสำหรับเดินเพราะว่าทางบางที่มันจะลื่นนะคะแล้วก็ sac à dos นะ sac à dos คือกระเป๋าเป้ข้างหลังนะคะใส่อาหารใส่น้ำนะคะขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำนะแล้วก็ครีมกันแดดนะคะอย่าบอกว่าเมืองนอกแบบโอ้ มันไม่แดดไม่แรงอะไรเงี้ยใช่แต่เราเดินนานๆมันตากแดดนะคะมันก็ไหม้ได้นะคะอืมเพราะฉะนั้นก็แนะนำ พกครีมกันแดดมาด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้มิถุนายนนะคะดอกไม้บานเลยเต็มทุ่งสวยมากนะคะ แต่ช่วงนี้ยังไม่วากองนะคะวัยทำงานยังไม่มี <laughs> วัยนักเรียนยังไม่มา <laughs> ก็จะเจอแต่วัยเกษียณกันนะคะเยอะนะคะแล้วก็ เอ่อถ้าจะแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่แน่วันเสาร์อาทิตย์นี้คนฝรั่งเศสนะคะชอบเดินป่ามากนะคะคือเขาเดินเพื่อสุขภาพกันนะคะ เด็กๆนะคะ เขาจะถูกหัดให้เดินรู้จักป่าตั้งแต่เด็กๆนะคะ ทีนี้การเดินป่าจะเป็นเรื่องปกติของเขาเลย บนภูเขานะคะ จะมีทางเส้นทางเดินป่าเยอะมากนะคะ เอ่อแล้วก็เป็นอะไรที่การเดินป่ามันทำให้เรามีสมาธิมากๆ เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งนะคะที่ เอ่อคนฝรั่งเศสชอบทำมาก แล้วก็เป็นกิจกรรมที่สามารถทำได้ด้วยกันทั้งครอบครัวนะคะอืม ซึ่งจุดที่ไปมันก็แล้วแต่นะคะ ว่าเราจะไปเดินตรงไหนนะคะ เราก็เลือกเส้นทางที่มันไม่ชันมากไม่สูงมากถ้าเป็นวัยรุ่นเขาก็จะเลือกทางชันๆหน่อยนะคะ มันต้องเอ่อ adventure นิดนึงนะ แต่ก็ถ้ามาช่วงกรกฎาก็จะเจอสัตว์เล็กๆเขาเรียกว่า marmotte นะ แต่ตอนนี้ไม่เจอเลยยังไม่เจอสักตัวเดี๋ยวถ้าเจอจะเก็บภาพมาฝากแล้วแล้วกัน โอ้ยังมีหิมะอยู่ข้างบนเขา แล้วมีคนโดดร่มเดี๋ยวให้ดู มองเห็นคนโดดร่มกันไหมอ่ะ no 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 โอเคค่ะ ก็สำหรับทริปเดินป่านะคะ นี่วันแรกนะคะ วันแรกของการเดินป่าของติ๊กนะคะ ก็เดินเพื่อสุขภาพแล้วก็ เพิ่มสมาธิให้กับตัวเอง <laughs> โอเคค่ะ